สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของลิโอเนล เมสซี่กันค่ะ แต่จะเป็นมุมที่อาจจะต่างออกไปหน่อยนะคะ เราจะมองผ่านสายตาแล้วก็คำชื่นชมจากยอดฝีมือคนอื่น ๆ ในวงการฟุตบอล จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทความ บทวิเคราะห์ แล้วก็คำสัมภาษณ์ต่างๆ ค่ะ เราจะมาดูกันว่าคนอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาหรือว่านักวิเคราะห์ฟุตบอล หรือแม้แต่คู่แข่งในสนามอย่างริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยเขามองเห็นอะไรในตัวเมสซี่ค่ะ
ครับผม
อะไรที่ทำให้เขาพิเศษ แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับสูงสุดขนาดนี้
ครับ คือเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญจากมุมมองเหล่านี้แหละครับ เพื่อทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกว่า อะไรคือองค์ประกอบของความเป็นอัจฉริยะที่ชื่อลิโอเนล เมสซี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องทักษะฝีเท้าอย่างเดียว แต่รวมถึงความคิดและก็ผลกระทบที่เขาสร้างขึ้นด้วย
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มจากมุมมองของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก่อนเลยดีไหมคะ คนที่เคยร่วมงานกับเมสซี่แบบใกล้ชิดมาก ๆ ที่บาร์เซโลนา
ดีเลยครับ
เป๊ปเคยบอกว่าแค่เห็นการเคลื่อนไหวของเมสซี่ในสนามเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ เขาชี้ว่าเมสซี่ไม่ได้แค่มองบอลนะ แต่สายตาเขาแบบว่าสแกนหาจุดอ่อนคู่แข่งตลอดเวลา
อืม ครับ
แม้แต่ในจังหวะที่ดูเหมือนจะเดินเดินเล่น ๆ อยู่ก็ตาม
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องการเคลื่อนไหวหรือที่บอกว่าไม่ได้วิ่งตลอดเวลาเนี่ย อันนี้น่าสนใจมากครับ
มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับสิ่งที่ปาโกเซลูโล นักวิเคราะห์ของบาร์ซ่าเคยชี้ไว้ เขาบอกว่าเมสซี่เป็นตัวอย่างของการวิ่งน้อยแต่ได้ประโยชน์สูงสุด
อ๋อ วิ่งน้อยแต่ได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ มันไม่ใช่ความขี้เกียจนะ แต่มันเป็นการใช้พลังงานอย่างฉลาดมากๆ เขาจะเร่งความเร็วหรือเคลื่อนที่ก็ต่อเมื่อเห็นโอกาสที่มันชัดเจนจริง
อืม หมายความว่าการเคลื่อนที่ของเขามีเป้าหมายตลอด ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อทีมด้วยเหรอคะ
ๆ ถูกต้องครับ คือการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยบ่อยครั้งมันไม่ใช่เพื่อไปรับบอลเองนะ แต่เป็นการดึง
ดึง
ครับ ดึงหรือล่อกองหลังฝั่งตรงข้ามให้หลุดออกจากตำแหน่ง
อ๋อ ซึ่งพอกองหลังหลุดตำแหน่งปุ๊บ นั่นคือการเปิดพื้นที่ว่างให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นไงครับ ให้สามารถสอดขึ้นไปทำเกมรุก หรือว่าหาจังหวะยิงประตูได้ง่ายขึ้น มันคือการเล่นเพื่อทีมจริง ๆ แม้ภายนอกจะดูเหมือนไม่ได้มีส่วนร่วมกับบอลโดยตรงในจังหวะแรก ๆ ก็ตาม
สุดยอดเลยค่ะ นอกจากความฉลาดในการเล่นแล้ว เซโรโลยังพูดถึงอีกมิติหนึ่งด้วย คือการที่เมสซี่กลายเป็นแรงบันดาลใจ
ครับผม
โดยเฉพาะกับนักเตะรุ่นหลังๆ ที่ไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างสูงใหญ่ ด้วยความสูงแค่ 169 เซนติเมตรของเขาเนี่ย มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ข้อจำกัดทางกายภาพมันไม่ใช่กำแพงสุดท้ายสู่ความสำเร็จระดับโลก
ใช่ครับ และผลกระทบมันไปไกลกว่าแค่เรื่องในสนามแข่งด้วยนะครับ ปาโก้กราทากอส ซึ่งเคยทำงานใกล้ชิดเมสซี่ในทีมเยาวชนบาร์ซ่าก็เสริมว่า เมสซี่ไม่ได้แค่เอาชนะคู่แข่งด้วยทักษะฝีเท้า แต่เขาสามารถทำลายขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามได้เลย
โห ทำลายขวัญ
ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตเซนเตอร์แบ็กระดับโลกของแมนยูเคยเล่าไว้เลย
อ๋อจำได้ค่ะที่เขาพูดถึงนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นัดชิงปี 2011 เฟอร์ดินานด์ยอมรับเลยนะว่าตัวเขาเองกับเนมันยาวิดิช ซึ่งตอนนั้นก็ถือเป็นคู่กองหลังที่แบบว่าแข็งแกร่งสุดๆ คู่หนึ่งของโลกเลยนะ
ใช่ค่ะ คู่นี้เก่งมาก
แทบจะทำอะไรเมสซี่ไม่ได้เลยครับวันนั้น เหมือนถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว เขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เหมือนโดนฉีกเป็นชิ้นๆในสนาม
โอ้โห
เป็นค่ำคืนที่เขาบอกว่าน่าอับอาย แล้วก็ทำให้รู้สึกไร้ทางสู้ที่สุดครั้งหนึ่งในอาชีพค้าแข้งของเขาเลย นี่คือพลังทางจิตวิทยาที่เมสซี่มีต่อคู่แข่งครับ
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพจำที่เรามีต่อเมสซี่ตลอดช่วงเวลาที่เขาสร้างตำนานกับบาร์เซโลนานะคะ
ครับผม
ถึงแม้ว่าสุดท้ายเรื่องราวของเขากับสโมสรที่รักจะต้องมีวันสิ้นสุดลง แต่สิ่งที่เป็นมรดกที่เขาทิ้งไว้เนี่ยมันชัดเจนมากๆเลยค่ะ
จริง ๆ ครับ พอเรานำมุมมองต่างๆ ทั้งจากโค้ชนักวิเคราะห์ หรือแม้แต่คู่แข่ง มาปะติดปะต่อกันเนี่ย จะเห็นเลยว่าความยอดเยี่ยมของเมสซี่มันซับซ้อนกว่าแค่การเลี้ยงบอลเก่ง หรือยิงประตูคมๆ แต่มันคือส่วนผสมของความเข้าใจเกมระดับสูงมากๆ การเคลื่อนที่อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ผลกระทบทางจิตวิทยาที่รุนแรงต่อคู่แข่ง แล้วก็การเป็นสัญลักษณ์ของแรงบันดาลใจด้วย
ก็น่าคิดตามจริง ๆ นะคะ และนอกเหนือจากคำถามว่าเขาเล่นฟุตบอลเก่งอย่างไรแล้วเนี่ย มีอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นคือการที่เมสซี่สามารถยืนหยัดรักษามาตรฐานการเล่นในระดับที่แบบว่าสุดยอดมากๆ ได้อย่างสม่ำเสมอมาเป็นเวลาเกือบ2ทศวรรษแล้ว
อืม ครับ ยาวนานมาก
เรื่องนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวินัย ความมุ่งมั่น หรือว่าธรรมชาติของอัจฉริยภาพที่แท้จริงบ้างคะ ไม่ใช่แค่ในโลกฟุตบอลอย่างเดียว แต่รวมถึงความเป็นเลิศในทุกๆ สาขาอาชีพด้วย ก็น่าคิดนะคะ